ลุงยาใช้ดอกนี้เป็นดอกเป็นเป็นเกสรพ่อมาผสมนะครับ เพื่อจะ ให้สี สีม่วงประกายน้ำเงินนะครับ อ่ามาอยู่ใน อ่ากลีบซ้อนนี้นะครับ ให้เป็นลูกไม้กลีบซ้อนสีม่วงประกายน้ำเงินนะครับ ก็คือ ทรงทรงอยู่กับดอกแม่นะครับ แต่สีสีจะมาสีจากพ่อจะมามาอยู่ที่ทรงดอกแม่นะครับ แล้วก็จะใช้เกสรตัวผู้นะครับ ผสมเนาะ อ่าเพื่อให้ได้สีสีนี้นะครับ แล้วก็ส่วนรูปทรงนั้นก็ให้ได้รูปทรงกลีบซ้อนเหมือนเดิมนะครับ ลุงยานับได้ก็ประมาณ อ่าประมาณห้าสิบเมล็ดนะครับ ก็ ลุงยาประสบความสำเร็จแล้วนะครับ อ่าลุงยาก็ นี่นะครับเมล็ดอ่าบัวยักษ์กลีบซ้อนนะครับ ลุงยามา ที่ลุงยาย้ายมาได้ประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ย้ายอ่างมาลงตรงนี้ ความเปลี่ยนแปลง อ่าเริ่มเห็นชัดเจนนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวลุงยาจะเก็บเมล็ดเขานะครับ ก็อ่าสวัสดีนะครับเพื่อนๆ อ่าหลังจากลุงยาได้เปลี่ยนกระถางเป็นสามร้อยห้าสิบเมล็ดเป็นกระถางกุ้งแล้วนะครับ อ่าความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นบัวรัก อ่าบัวยักษ์กลีบเริ่มอ่าสดชื่นขึ้นนะครับ อ่าระบบใบเริ่มสดชื่นขึ้นแล้วก็ อ่าติดฝักด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็ที่ลุงยาเห็นอยู่ก็ประมาณเกือบเกือบห้าสิบเมล็ดนะครับ อ่าแล้วก็ เดี๋ยวลุงยาจะ อ่าใช้ อ่าสีม่วงอ่าสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ม่วงอมประกายน้ำเงินนะครับ แล้วก็มาผสมกับกลีบซ้อนนะครับ เพื่อให้กลีบซ้อนนี้กลายเป็นสี ม่วงประกายน้ำเงินทรงนี้นะครับ แล้วก็จะใช้เกสรตัวผู้นะครับ ผสมเนาะ อ่าเพื่อให้ได้สีสีนี้นะครับ แล้วก็ส่วนรูปทรงนั้นก็ให้ได้รูปทรงกลีบซ้อนเหมือนเดิมนะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะขยาย ขยายกล้อง อ่ะนะครับ <laughs> อ่าลุงยาก็นำ อ่า สีม่วงประกายน้ำเงินมาเป็นเกสรพ่อเพื่อจะมาผสมดอกนี้นะครับลุงยาปักไว้เลย อ่านี่นะครับ อ่ะนี่นะครับคือเมล็ด เดี๋ยวลุงยาจะ อ่ะนี่นะครับ <laughs> ลุงยานับได้ก็ประมาณ อ่าประมาณห้าสิบเมล็ดนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวลุงยาผสมเกสร อ่ามาเกสรดอกนี้นะครับ เพื่อจะให้อ่า ทรงเขา ทรงเขาอยู่อยู่ที่นะครับแต่แต่ว่าให้สีเขาเป็นสีนี้นะครับ ลุงยาก็จะใช้อ่า อ่าน้ำต้อยก็จะดูดออกมานะครับ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่าก็จะใช้ภูกันจุ่มนิดนึงนะครับจุ่มน้ำต้อย อ่าแล้วก็มาปัดที่ละอองเกสรพ่อนะครับ อ่านี่นะครับแล้วก็คน อ่า เสร็จแล้วก็ดูดดูดน้ำต้อยคืน คืนที่เกสรอ่าแม่นะครับ เดี๋ยวยาปักไว้ก่อนนะครับ อ่าเสร็จแล้วใช้ภูกันคนนิดนึงนะครับ ก็หลังจากกระบวนการผสมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเราเอาเกสรพ่อผสมกับ เกสรแม่เรียบร้อยแล้วนะครับกระบวนการผสมประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับอ่ากลีบ กลีบเขาก็จะปิดนะครับปิดเลยนะครับแล้วก็จะเปิดใหม่พรุ่งนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวลุงยาจะ อ่าถ่ายให้ดูชัดๆนะครับประมาณนี้เนาะ อ่ะครับ นี่นะครับ อ่าลุงยาใช้ดอกนี้เป็นดอกเกมเป็นเกสรพ่อมาผสมนะครับเพื่อจะ ให้สี สีม่วงประกายน้ำเงินนะครับ อ่ามาอยู่ใน อ่ากลีบซ้อนนี้นะครับให้เป็นลูกไม้กลีบซ้อนสีม่วงประกายน้ำเงินนะครับ ก็คือ ทรงทรงอยู่กับดอกแม่นะครับแต่สีสีจะมาสีจากพ่อจะมามาอยู่ที่ทรงดอกแม่นะครับ อ่ะก็ลุงยาก็ถ่ายเมล็ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ <laughs> ก็ อ่า รอติดตามชมใน <laughs> ในช่วงต่อไปนะครับ เพราะว่าลุงยา อ่าลุ้นมากนะครับเมล็ดเมล็ดเขา <laughs> อ่ะลุงยาจะ อ่าเพาะเมล็ดเขาติดไหมนะครับทรงกลีบซ้อนนี่เนาะ อ่าเดี๋ยวประมาณ ครึ่งเดือน ครึ่งเดือนเราไปชมกันนะครับ ว่าเขาจะงอกไหมเนาะ อ่าคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไปแล้ว
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been.